สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ แล้วก็น้องๆนักกีฬาทุกท่านนะครับ จากที่เมืองไทยก็โดยเฉพาะนักกีฬาฟุตบอลนะครับ วันนี้เนี่ยอยากจะมาบอกเล่านะครับ โครงการแล้วก็ webinar ดีๆสำหรับที่จะเกิดขึ้นเหลือแค่ เจ็ด วันเองสำหรับอาทิตย์หน้านะครับ ก็เริ่มตั้งแต่พฤศจิกา ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปด นะครับ ทางบริษัทเรา The Agency Recruit นะครับ ก็ได้เชิญ สิบห้า สถาบันดังๆทั้งโลกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนะครับ มาให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆฟังกัน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนของเขา การสอนของเขา และการแล้วก็การแข่ง แล้วก็ฟุตบอล ว่าจะพัฒนาศักยภาพของน้องๆยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ สำคัญที่สุดก็คือว่าในการขอทุนของแต่ละที่เป็นแบบไหนบ้างนะครับ ก็เลยอยากจะมาเชิญให้กับทุกๆท่านนะครับ ที่เมืองไทยเข้ามาฟังทุกอย่างฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ทางบริษัทเองเราเราเองแล้วเนี่ยก็อยากจะให้เห็นผลประโยชน์มากที่สุดสำหรับครอบครัวน้องๆนักกีฬาทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมพบกันครับ เหลือแค่ เจ็ด วันเองสมัครกันเข้ามานะครับ High School Soccer Scholarship Fair นะครับ ที่จะเกิดขึ้นพฤศจิกา ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ก็ มีโรงเรียนทั้งหมด สิบห้า กว่าสถาบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อเมริกานะครับ มาจากหลายๆที่ ไม่ว่าจะเป็นที่นิวยอร์ก ที่แอตแลนตา เทนเนสซี หรือว่าฟลอริดา หรือว่ายูทาห์นะครับ ก็โรงเรียนชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล แล้วก็การเรียนเข้ามาด้วยกันนะครับ แล้วก็มีหนึ่งโรงเรียน Bonds College นะครับ ที่มาจากประเทศแคนาดานะฮะ แล้วก็ International Center Football ที่ฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ Brook House นะครับ ที่หลายๆท่านคงรู้จักกันดีจากที่เมืองไทยนะครับ ก็มีน้องๆนักกีฬาไทยอยู่ที่นั่น สิบ กว่า กว่าคนแล้วนะครับ ก็ทาง Dean Admission เองแล้วก็ ก็เข้ามาร่วมกับ กับโครงการกับบริษัทเราด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกสองที่จากทางด้านเอเชีย ก็คือ Putra National นะฮะ จากอินโดนีเซีย แล้วก็ Trail International จากที่เมืองไทยครับ ก็เข้ามาครับ แล้วก็สมัครเข้าง่ายๆ เข้าเว็บไซต์ของเรานะครับ The Agency College Recruit นะครับ The Agency College Recruit ก็สมัครได้สองแบบ หนึ่งก็สมัครเข้ามาฟังเฉยๆนะครับ อันที่สองก็คือสมัครเข้ามาฟังแล้วก็พร้อมกับส่งโปรไฟล์ของน้องเข้ามาเลย เราจะได้ช่วยบริการต่อหาทุนให้นะครับ ก็ มีอยู่สองข้างนะครับ แล้วก็ ทางบริษัท The Agency Recruit เองก็ตามมานะครับ เราเนี่ยทำงานมาประมาณ แปด ปีละ แล้วก็ถ้าเกิดลองเข้าไปดูน้องๆที่เราช่วยมาเกินกว่า สองร้อย คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬากอล์ฟ เทนนิส ฟุตบอล ว่ายน้ำ แบดมินตัน บาสเกตบอล วอลเลย์บอลนะครับ ก็ดู โปรไฟล์แล้วก็ดู testimonial ของน้องๆที่เราช่วยมาเป็นเวลา แปด ปีเนี่ยสองร้อย กว่าครอบครัวนะครับ ก็ครับผมเชิญเข้ามาฟังกันนะครับ ก็ The Agency Recruit ของเราเนี่ยแบ่งเป็นสาม portion ด้วยกันนะครับ อันแรกเลยสำหรับน้องเริ่มต้น เพราะว่าในการเริ่มต้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าน้องจะเข้ามาเรียนมัธยมต้น หรือมัธยมปลายนะครับ เราก็ใช้ใช้บริษัทหรือว่า unit ของเราเนี่ยชื่อ The Agency High School Recruit นะครับ เป็นให้คำปรึกษานะครับ เสร็จปั๊บ step ต่อไปเนี่ยก็คือการเข้ามหาลัยในการเลือกเข้ามหาลัยที่ดีควรจะเป็นแบบไหนบ้าง เพราะมหาลัยในอเมริกาทั้งหมดที่มีทุนเรื่องกีฬาเนี่ย สองพัน กว่ามหาลัยนะครับ เราจะเลือกยังไงให้ได้ทุนดี แล้วเราจะทำแบบไหน ควรจะทำปรึกษาแบบไหน การเรียนควรจะได้ระดับไหน ควรจะทำอะไรเมื่อตอนไหนนะครับ ก็ทาง The Agency College Recruit ของเราเนี่ยให้คำปรึกษาได้เสมอ เสร็จปั๊บ ถ้าเกิดน้องเนี่ยสนใจต่อไปในระดับอาชีพ ไม่ว่าจะเล่นโดยเฉพาะฟุตบอลนะฮะ เอ็ม แอล เอส ในลีก เอ็ม แอล เอส อเมริกา หรือว่า ยู เอส ยู เอส แอล นะครับของที่อเมริกา เพราะที่อเมริกาเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ลีกด้วยกันนะครับ อาชีพ หรือว่าจะถูก scout ไปเล่นที่ยุโรปหรือทางด้านเอเชียก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ The Agency Professional Recruit นะครับ ก็อย่างที่บอกเราทำทั้งหมด สี่ วันนะครับ วันแรกเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า โรงเรียนนะครับ โดยที่ start out ด้วย Paris Saint-Germain ครับทุกคนคงรู้จักอยู่แล้วในชื่อนี้นะครับ ก็ Academy ของเขาอยู่ที่ฟลอริดานะครับไมอามี่ก็เป็น Academy เดียวที่มี Pro Residential License จาก Paris Saint-Germain ก็ใช้ Curriculum เดียวกัน Coaching เดียวกันนะครับวันที่สองนะครับมีทั้งหมด หก สถาบันนะครับ เราเริ่มด้วยจากอังกฤษก่อนเลย Brooke House College ก็หลายๆท่านคงทราบโค้ชของเขาเองก็เป็นโค้ชเก่าของเชลซีนะครับ ก็ระดับต้นๆในมหาใน college ของเขาหรือใน high school ของเขาเองแล้วเนี่ยก็ใช้ ไอ บี curriculum แล้วก็ A level curriculum นะครับ แล้วก็มีนักกีฬานักฟุตบอลเนี่ยอยู่ที่นั่นทั้งหมดร้อยกว่าคนนะครับณตอนนี้ก็มีนักนักกีฬาฟุตบอลของไทยอยู่ในนั้นเกินกว่า สิบ ท่านนะครับ ก็เชิญเข้ามาฟังกัน วันที่สามนะครับ ก็จะเริ่มด้วย Academy จากที่อินโดนีเซียนะครับ ก็ง่ายๆครับ เข้ามาฟังกันเข้าไปที่ในเว็บไซต์ของเรา The Agency College Recruit นะครับ แล้วก็ Register ได้เลย หรือเข้ามาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ หรือว่าเข้ามาที่ Facebook ของเรานะครับ ก็ Register ได้เลยครับ ทุกสถาบันมีโอกาสคุยให้ทุกท่านฟัง สามสิบ นาทีนะครับ เขาก็จะมี present ให้เราฟัง เข้ามาวันเดียวได้ฟังทั้งหมด ห้า สถาบัน เข้ามา สอง วันได้ฟังทั้งหมด สิบสอง สถาบัน เข้ามา สาม วันได้ฟังทั้งหมดอย่างต่ำเนี่ย สิบห้า สถาบัน ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับ สมัครเข้ามาแล้วก็จะได้ Zoom Link แล้วก็กดแค่ ห้า นาทีก่อนหน้าเวลานะครับ เราก็จะได้ฟังทันที เสร็จปั๊บ ถ้าสนใจให้เรา ดูแลต่อก็นัดคุยกัน สามสิบ นาที เราจะได้หา right fit สำหรับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นมัธยมต้น มัธยมปลาย หรือว่าในระดับมหาวิทยาลัย นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับนะครับเหลือแค่ เจ็ด วันเองสมัครกันเข้ามานะครับ แล้วก็รับฟังทุกอย่างฟรี ก็ฟังไว้ก่อน ได้ข้อมูลไว้ก่อนก็จะ ได้ประโยชน์นะครับ จะได้ไม่ต้องมา หา ช่วงในที่เวลาเราไม่มีเวลานะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ในการที่เรา plan ไว้ก่อนเริ่มเริ่มเริ่มต้นนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ก็ผมเองชื่อจอร์จนะครับ เป็น ซี อี โอ ของบริษัท The Agency Recruit ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ